สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ หนึ่งในรถยนต์อีโคคาร์ที่ต้องบอกขับสนุกสุดครับ สำหรับ Mazda สอง นะครับโดยคันนี้ต้องบอกว่าเป็น Mazda สอง ในแบบ Hatchback เป็น Sportback นะครับก็มีทั้งแบบซีดานแล้วก็แบบ Hatchback ก็ที่สำคัญเลยต้องบอกว่า Mazda สอง เนี่ย เอ่อที่ผมบอกว่าเป็นรถยนต์ขับสนุกเพราะอะไร ผมบอกอยู่เรื่อยๆไม่ว่าคุณขับรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่ของ Mazda เนี่ยคุณจะได้ ดี เอ็น เอ ของความสปอร์ตครับ ดี เอ็น เอ ของความสปอร์ตมีอะไรบ้างมีในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของการบังคับควบคุมของพวงมาลัยนะครับอันนี้คือ ดี เอ็น เอ ของความสปอร์ตของความเป็นรถยนต์ Mazda แล้วก็มีในเรื่องของความสนุกในการขับขี่ คันนี้ยิ่งสนุกใหญ่เลยครับเพราะว่าคันนี้เป็น Mazda สอง ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับ พอเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบางคนบอกเฮ้ยมันสนุกกว่ายังไง ก็อย่างที่บอกครับพอเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยกดคันเร่งนี้ปื๊ดเป็นไง นี่ เห็นไหม อัตราเร่งมาไว ปั๊บนะครับประหยัดน้ำมันด้วย เรียกว่าครบสูตรนะครับครบเครื่อง ดูเข้าโค้งผมปล่อยไหลๆเข้าไปเนี่ย เห็นปะมือเดียวก็ได้ คือถ้าหาองศามุมพวงมาลัยเจอพวกนี้นิ่งมากนะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่พวงมาลัยนิ่งมากช่วงล่างเกาะถนนมาก นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Mazda สองเนี่ยเขามีการปรับ อย่างแรกเลยคือในเจเนอเรชันนี้ของ Mazda สองเนี่ยมีให้เลือกถึง แปดสิบสี่ รุ่นย่อย ก็จะมีรุ่นพิเศษด้วยนะพวกรุ่นอะไรนะ Crab Pop นะครับ Lucky Star อะไรก็มีเรียกว่ามีหลากหลายเฉดสีหลากหลายรูปแบบ ล้อจะเป็นสีไหนตัวรถจะเป็นสีไหนอะไรอย่างไรบ้างนี่เลือกรายละเอียดพวกนี้ได้นะครับ Mix and Match เขามีเขามีตั้งเอาไว้ นะครับ แต่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยคันนี้นะครับต้องบอกว่าเพิ่มเติมจากรุ่นก่อนเนี่ยประมาณ สามหมื่น บาทเขาให้อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือไฟครับ ไฟชุดไฟหน้าใหม่พร้อมเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอย่างที่สองนะที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวไฟ Daytime Running Light วิ่งตอนกลางวันเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีระบบที่เขาเรียกว่า จี วี ซี Plus ครับ นะครับ อธิบายง่ายๆไอ้ตัว จี วี ซี Plus เนี่ยของ Mazda เนี่ยมันเป็นระบบที่ช่วยให้ เวลาเราขับรถแล้ว ลดอาการโคลงนะครับ คนนั่งก็ลดอาการเมารถ นะต้องบอกว่าอันเนี้ยผมว่าค่อนข้างดีเลยแหละ นะนอกจากนี้นะครับก็มีระบบความบันเทิงต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาให้ อันนี้ก็ถือว่าถ้าเทียบนะกับเงินที่ จ่ายเพิ่ม สามหมื่น บาทผมว่า คุ้มนะ นะครับคุ้มกับสิ่งที่จ่ายเพิ่มไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ ครับ ในส่วนของ การ ขับใช้งานเนี่ยผมชอบ Mazda สอง ที่สุดเลยคือเรื่องของความคล่องตัวครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัวนี้แหละเป็น Sportback หรือเป็น Hatchback นี่แหละเนี่ย เข้าโค้งเอ่ยนะครับเปลี่ยนเลนเอ่ย มันแบบรถมันเหมือนแบบปุ๊บปั๊บทำได้สั่งสั่งได้อย่างใจเลย นะ ไม่มีอาการโยกไม่มีอาการย้วย นะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันอื่นๆที่ช่วยให้การขับขี่มันง่ายขึ้นอย่างช่วง Head Up Display ที่มันมีรายละเอียดบอกเอาไว้นะครับหรือว่าตรงหน้าจอตรงกลางเนี่ยที่มีปุ่มเลื่อนอยู่ใกล้ๆวางตำแหน่งการใช้งานได้ดีนะครับสามารถที่จะเลื่อนปรับเปลี่ยนปุ่ม โหมดการบังคับควบคุมต่างๆได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ มีเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบดูในเรื่องของระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับก็ ถือว่าเป็น Adaptive Cruise Control ที่ใส่เข้ามาให้ กับตัว Mazda สอง คันนี้ค่อนข้างที่จะครบเลย นะครับ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบในเรื่องของ ความปลอดภัย นะครับ ระบบความปลอดภัยของ Mazda สอง ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเบรกถุงลมนิรภัยระบบช่วยเตือนต่างๆอ่านี่ก็ทาง Mazda ใส่เข้ามาให้เต็มที่เหมือนกันเป็นมาตรฐานนะครับ ถัดมาบอกเรื่องของการเก็บเสียงบ้างนะครับต้องบอกการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีนะเนี่ยผมใช้ความเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เสียงล้อ กับยางที่บดลงไปบนพื้นถนนเนี่ย ถือว่าเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างครบแต่ว่าไม่ไม่อึกกระทึกคึกโครมนะครับ เรื่องของวัสดุการ ใช้งานการติดตั้งภายในห้องโดยสารถือว่าดีเลยแหละนะ ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันที่ผมว่าขับสนุกนะครับเนี่ย ขับสนุก นะฮะ คล่องตัวกระทัดรัด แล้วก็ได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันครับ จัดว่าเป็นรถขับสนุกนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้ครับแล้วก็ต้องบอกคราวนี้เนี่ยผมว่ามากับออปชันที่มันค่อนข้างลงตัวครับทั้งเรื่องสีเรื่องออปชันการใช้งานเรื่องระบบความปลอดภัยความสะดวกสบายต่างๆถ้าบอกว่าอยากจะหารถอีโคคาร์ขนาดเล็กขับสนุกประหยัดน้ำมันเกาะถนนดีบังคับควบคุมง่าย Mazda สอง คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ